สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ <laughs> ก็คือเล่นน้ำไม่ได้แล้วก็ สาดน้ำผ่านไลฟ์แล้วกัน ปะแป้งด้วย เล่นสงกรานต์ที่โต๊ะกินข้าวครับ แล้วคือแป้งที่ใช้คือเป็นแป้งเย็นตอนนี้คือเย็นหน้ามาก <laughs> แต่เราก็จะอดทนนะ ตอนนี้ก็ฝนตก และสิวขึ้น งงไปหมด ทักทายทีมบุ๋นโอ้สวัสดีครับทีมบุ๋น อยากปะแป้งจังเลย ปีนี้น่าจะอดครับผม เห็นเขาบอกว่ามันจะเลื่อนไอ้นี่นี่ เลื่อนสงกรานต์ไปกรกฎานี่ เดือนเกิดผมพอดีเลย Happy New Year บุ๋น Happy New Year ครับสุขสันต์วันปีใหม่ไทยเนาะ ปกติถ้าเกิดเป็นเหมือนทุกปี ก็น่าจะ ก็น่าจะไปอยู่แถวแถว ข้าวสารหรือเปล่าข้าวสารสีลมอะไรพวกนี้ ไม่ก็ RCA ไหนเสื้อสงกรานต์ ลืมว่าเพิ่งย้ายของกลับไปบ้านไงแล้วแบบไม่ได้เอามาหมด คือในตู้ตอนนี้บุ๋นเหลือแต่เสื้อสีดำแล้วก็เสื้อสีขาว เสื้อสงกรานต์คือหายหมดเลย อยู่บ้านหมดเลย สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผม วันนี้ทำอะไรบ้าง ก็ ตื่นมากินข้าวประมาณบ่ายสอง แล้วก็ ลงมาดูหนัง กับพวกทรายพวกน้องๆที่บ้าน ยันประมาณ6 โมงมั้งครับ แล้วก็ขึ้นไปเล่นเกม แล้วก็เนี่ยลงมาไลฟ์ เดี๋ยวรอกินข้าวฮะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผม วันนี้ก็ ไหว้ญาติผู้ใหญ่เนาะ ดาวรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่จริงที่บ้านก็จะรดน้ำดำหัวพี่นิว แต่พี่นิวบอกกลัวแก่ก็เลยไม่ให้รด ใช่ไหมครับพี่นิว <laughs> พี่นิวบอกกลัวแก่ก็เลยไม่ให้น้องๆรดน้ำดำหัว แต่ซึ่งปีที่แล้วรดน้ำไปแล้ว บุญอยู่บ้านรู้สึกว่าน้ำหนักเหมือนจะขึ้นมาประมาณ2โลแล้ว 2-3 โลได้แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น ที่ตัวใหญ่ขึ้นไม่ใช่อะไรนะอ้วน ต้องถามว่าบุญนอนประมาณ ตี 2ได้มั้งครับตี 1ตี 2ช่วงนี้นอนไม่ค่อยดึกเท่าไหร่ เป็นไปไหนอยู่ในเกมครับ เมื่อกี้ออนเกมไปยังเจออยู่เลย ปล่อยเขาติดเกมไปก่อนฮะ เด็กกำลังเห่อ You look different from the sick บุญไม่ได้ love sick เด้อ จำบุญผิดกับใครเปล่า ซาลาเปา ชวนพี่เปรมอะไรด้วยเปรมเล่นเกมอยู่ครับผมปล่อยเขาโดดร่มไปก่อน ทาแป้งเบลมาก มันเป็นเทศกาลไงแล้วก็ต้องแบบตามธีมเทศกาลหน่อย อยู่บ้านคือบุญอ้วนขึ้นเยอะมากเลยดูแก้มดิ แก้มคือเต่งตึง เมื่อไหร่จะหมดโควิดนะอยากเจอทุกคนจัง ฝนตกไหมตกครับตกรู้สึกมันจะตกตั้งแต่ตอนเช้าแล้วมั้งรอบหนึ่งประมาณช่วงตีอะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้ละ แล้วก็มาตกอีกทีตอนเย็นเนี่ยก็ดีเหมือนกันอากาศได้เย็นๆ จริงๆไม่รู้ตอนนี้สถานการณ์ที่เชียงใหม่เป็นไงมั่งว่าถ้าเกิดแบบฝนตกที่เชียงใหม่คงดีน่าดูเนาะ แต่ไม่รู้ว่าตกไหมอ่ะ อยากให้ตกจัง มาไลฟ์ให้หายคิดถึงประมาณสัก รอจนกว่าข้าวบุญจะมาแล้วก็บุญสั่งสเต็กดูก่อนว่าสเต็กจะมาถึงเมื่อไหร่ แบบนะ สเต็กจะมาถึงตอน เอ้า คนขับเพิ่งไปถึงร้าน ไอ้ใหญ่นี่ เมื่อไหร่ได้กินครับหิวแล้วนะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผมสุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะอย่าลืมกลับไปไหว้ญาติผู้ใหญ่ด้วยเด้อเอ้ยช่วงนี้กลับไม่ได้อย่าเพิ่งกลับต่างจังหวัดนะถ้าใครอยู่กรุงเทพอะ รอแบบพ้นช่วงนี้ไปก่อน ช่วงนี้จะไอ้นี่นิดนึง เดินทางลำบากเนาะ ฝนก็ตกโควิดก็มี เคอร์ฟิวต่างหาก เชียงใหม่ฝนไม่ตกเลยร้อนมาก สงสารคนเชียงใหม่จังเลยอ่ะมีทั้งเพราะแบบทั้งฝุ่นเนาะทั้งฝุ่นละอองแบบจากควันแล้วก็แบบ อะไรก็ไม่รู้ร้อนไปหมดเชียงใหม่ PM 2.5 Electric Man สวัสดีครับ สวัสดีครับจูเนียร์ คุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง คิดถึงเด้อ ขณะที่กรุงเทพฝนตกนะยังร้อนเลยจริงๆนี่อยู่บ้านยังต้องเปิดแอร์เลยอะไม่ไหวร้อนมาก มันร้อนแบบมันอบอ้าวอะ ชินเจ้าฮะ ชินเจ้า กินข้าวกับอะไรคะอ๋อบุญกินสเต็กครับสั่งสเต็กมากิน ช่วงนี้กำลังบักอยู่ฮะเอาให้แบบอ้วนๆแล้วก็พอหมดโควิดเมื่อไหร่ก็จะไปต่อยมวย แล้วก็ไปฟิตเนส รอดูได้เลยครับปังแน่นอน แต่จะเอาซิกแพคมาให้ดู อย่าเพิ่งรำคาญเวลาบุญเสยผมนะ <laughs> ผมมันปกไปปกมามันน่ารำคาญมากเลย มันไม่เป็นทรงอะ บนใบหน้าของคุณคืออะไรคือแป้งฮะ This is a แป้ง มาไลฟ์บ่อยๆ ถ้าว่างๆก็จะมาไลฟ์ครับผม ดีเลยเหรอ จริงปะเนี่ย ดีเลยไหมอะทุกคน คือตอนนี้บุญลงมาข้างล่างแล้วใช้เน็ตข้างล่างอะ เน็ตมือถือมันไม่มีอะ แล้วฝนตกคือเน็ตแบบไม่ค่อยดีเลยอะ ดีเลยไหมอะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเข้าไปเช็คในไอจีตัวเองก่อน พี่บุญผอมลงไหมไม่นะ บุญอ้วนขึ้นนะ อ้วนขึ้นเยอะด้วย มือดูแก้มดิ อ้วนตับ นี่เหรอตอนนี้อยู่กทมเด้อ ไม่ได้ไปไหนเลย อยากเห็นเฮียขับบิ๊กไบค์รอดูครับผม เดี๋ยวจะ ดูก่อนไม่แน่จะเอาอยากเอาหนูแดงเข้าเหมือนกัน แต่กลัวเอาหนูแดงไปล้ม ถ้าล้มทีก็ น่าจะหลายหมื่นอยู่ ก็เลยคิดอยู่ว่าจะเอารถจากที่อื่นดีไหม กลัวหนูแดงเป็นรอย น้องไปไหนน้องไปเล่นเกมครับ Hello Hello love you กระตุกเหรอ บุญจะดูยังไงอ่ะของบุญมันก็ดูไม่ได้ด้วย กระตุกอยู่ไหมอ่ะ มันก็หยุดแรงนี่นะ <laughs> ชิมาปะแปงยัง อยากสาดน้ำจังเลยเหมือนกันครับช่วงนี้มันควรจะต้องใส่แบบมันควรจะต้องแบบออกไปสาดน้ำใช่ไหม แต่ก็นะเพราะแบบมันมีโรคด้วยแหละเห็นเขาบอกเขาจะเริ่มไปเป็นกรกฎาเนาะ ก็วันเกิดบุญพอดีเดือนเกิดบุญก็น่าจะแบบ ไอ้นี่ น่าจะไปสาดน้ำได้อยู่ สีผมเปลี่ยนแล้วใช่ครับสีผมเปลี่ยนแล้ว มันเริ่มลอกออกหมดแล้วอะเดี๋ยวจะไปย้อมใหม่ละ ไม่เหมือนจิ้มแจมตัวเองหน่อย ไม่เอาจิ้มละแบลอะ ไม่อยากแบลอะ โอนาพูดเชียโมเชียโม เชียโม ชวนเปรมอะไรหน่อยเปรมไม่ว่างครับผมเปรมเล่นเกมอยู่เด้อ มันก็ว่างแหละแต่มันคงขี้เกียจอะ มันเป็นเด็กติดเกมไปแล้ว เดี๋ยวว่างน้องก็มาไลฟ์ครับรอก่อน เสียงอะไรเสียงฝนตกครับ คือที่บ้านฝนตกหนักมาก ตกแบบไม่หยุดเลย มีสิทธิ์ แป๊บนึงนะขอดู อ๋อเพิ่งไลฟ์ไป11 นาทีเอง โอ้ยหิวข้าวมากตอนนี้แป๊บนึงนะ เอ้า โอ้ข้าวกำลังมา เมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกโอ้บุญก็อยากเจอครับแต่เนาะกว่าจะมีอีเวนต์อีกสักทีก็น่าจะนานอยู่อะ กว่าจะหมดโลกนี้ไปกว่าจะนู่นนี่นั่นอีก ตอนนี้เจอกันผ่านอินเทอร์เน็ตไปก่อนเนาะ เจอกันผ่าน IG เจอกันผ่านแบบโลกอินเทอร์เน็ตไปก่อน บุญเน็ตไม่ดีป่ะอะไรกระตุกนิดนึง น่าจะใช่ครับเนี่ยข้างล่างมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเหมือนสัญญาณมันไม่ค่อยถึงแล้วฝนมันตกอีกด้วยอ่ะ เสียงอะไร เสียงฝนตกครับ โอ้ยเน็ตไม่ดีอ่ะ เน็ตมันอาจจะเน่าๆนิดนึงนะเพราะฝนตกไม่เป็นไรฮะ ทำหน้าดุๆให้ดูหน่อย ไม่ดุอ่ะดุไม่ได้อ่ะดุไม่เป็น มันกระตุกเหรอแป๊บนึงนะ ขึ้นไปไลฟ์ข้างบนดีกว่า ยังกระตุกอยู่ไหมอ่ะ นี่มาไลฟ์บนห้องละไม่รู้กระตุกอยู่ไหม กระตุกปะ บุญสูงเท่าไหร่บุญสูง183ครับ กระตุกอยู่ไหมอ่ะ ยังกระตุกอีกเหรอ มันเป็นที่อะไรอ่ะ นั่นนะ ยังกระตุกอยู่ไหมอะครับ ฝนตกแรงไหมฝนตกแรงมากค่ะ เฮียวินออเฮียว่านเล่นได้ทั้งสองบทเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวผมเปลี่ยน character ให้ตัวเอง เฮียว่านก็เป็น character หนึ่งเฮียวินก็เป็นอีก character หนึ่ง เราสามารถเล่นเป็น 2 in 1 ได้ฮะ อยากเห็นเฮียวินมัดผมอีกจัง ยังไม่รู้เลยครับ <laughs> ต้องรอดู เฮียกินข้าวบ้างเปล่าไม่อ้วนโอ้โหบุญกินเยอะมากนะวันวันบุญกินแล้วก็นอนอะ วันหนึ่งบุญกิน กินเยอะก็มันก็เยอะสองมื้ออะแต่แบบเป็นสองมื้อที่แบบกินเต็มเต็มอะเข้าใจปะแบบสั่งแบบ จุกๆเลยอะ กินแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมื้อหนึ่งก็300-400อย่างเงี้ยก็แบบ สั่งทีนึงก็คือสั่งเยอะเลย กระตุกกระตุกอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือเน็ตอะเน็ตมันวิ่งประมาณแป๊บนึงนะ ที่เคยเช็คเน็ตอะเน็ตมันวิ่งประมาณ100กว่าเมกเลยนะ คือไงบางคนบอกกระตุกบางคนบอกไม่กระตุกจะเอาไงฮึเอาไง จะเอายังไง พี่มาร์คพี่มาร์คสวัสดีครับ ตอนนี้หิวข้าวมากฮะ บุ๋นเบื่อไอจีตรงที่แบบเวลามันไลฟ์แล้วแบบคอมเมนต์มัน delay อะ คอมเมนต์มันแบบ เขาบอกกระตุกกว่าเดิมอีกยังไง แป๊บหนึ่งนะโอ้ยไม่ได้อีกถ้าเอา iPhone ไลฟ์ไอ้นี่อีกอะ เพราะบุญสั่งข้าวไว้อยู่อะ เอาไม่กระตุกแล้ว โอเค ทำไมฉันไม่กระใช่ไหมมันเป็นที่บางคนกระตุกบางคนไม่กระตุกอะ พี่มาร์คสวัสดีปีใหม่ไทยครับผม ทำท่าเหมียวเหมียวหน่อยได้เปล่าอะไรคือเหมียวเหมียวอะทำไงอะอย่างนี้เหรอ เหมียว เหมียว ขนาดฝนตกยังต้องเปิดแอร์เพอร้อนมากอะ What on your face เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โคโดโมะอ่ะ โคโดโมะภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเด็กปะ แล้วแต่มันเป็นยี่ห้ออ่ะมันคือแป้งอ่ะ เป็นคนที่คิดภาษาอังกฤษไม่ออกแต่ฟังและอ่านออกงงไหม มาเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินโอ้พี่มาร์ค อยากกินฝีมือพี่มาร์คจังเลยเห็นวันนั้นลงแบบมีกุ้งมีปูมีโอ้อยากกิน อยากเป็นหมาบ้านพี่บุญเดี๋ยวใจเย็นก่อน <laughs> หมาบ้านพี่ไม่ได้สบายนะเอาจริงๆหมาบ้านพี่คือวันๆก็อยู่แต่ในกรงออกไปไหนไม่ได้เพราะกลัวหมาติดโควิด แล้วก็หมาบ้านพี่ชอบกินขี้ด้วยเป็นไรก็ไม่รู้ กระตุกหนักมากจริงๆนะไม่กระตุกเลยตั้งแต่ดูมาอย่างไดจังได เป็นอย่างได คำถาม กระตุกแต่ว่าดูรู้เรื่องอยู่โอเค มันเป็นที่อะไรอะอยากบุญอยากรู้มากเลยอะ คือตอนเนี้ยคอมเมนต์อะ คอมเมนต์มันเขาเรียกว่าอะไรมัน delay กว่า ไอ้นี่เลยอะ delay กว่าของบุญเยอะมากเลยอะ จะโมโหแล้วนะ แป๊บนึงนะครับ มีคนพยายามแฮ็กไอจีอีกแล้วอะ แป๊บนะ ก็คือแฮ็กไอจีกันเก่งมากเป็นไรกัน ที่บ้านไม่มีไอจีให้แฮ็กเหรอที่บ้านไม่มีไอจีให้เล่นเหรอ หัวร้อน โหดีเลยมาก What on your face เขาเรียกว่าอะไร มีคนพยายามแฮ็กไอจีบุญจากไอ้นี่ครับ จากเวียดนาม อะไรกรุงฮาจิมินอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็คืออยากจะฝากไปถึงนะฮะ จะแฮ็กหาอะไร แป๊บนึงนะ แป๊บนะ ตั้งค่าความปลอดภัย2ชั้นแหละ คือตอนนี้เหมือนเน็ตมัน delay ทุกๆอย่างเลยอะ มันแบบ มันเป็นงึกงักงักอะ น้ำสุกกินส้มตำพี่ก้าวไหม เราจะอยู่รอดใช่ไหมพี่มาร์คถ้าเกิดกินส้มตำพี่ก้าวไป นั่นเกี่ยวกับเน็ตบางคนแล้วล่ะ คือตอนเนี้ยมันยังไงอะเน็ตบุ๋นมันแบบมัน delay มากเลยอะ งงเหมือนกัน อ๋อมีคนบอกว่าสัญญาณเน็ตมันจะหน่วงๆเพราะฝนตก ว่าบุญเปลี่ยนเครื่องเปล่าเมื่อก่อนใช้โฟนนั่นบุญไม่ชัวร์เหมือนกันอะ ตอนนี้แบบงงมากแล้วเป็นหลายรอบแล้วด้วยอะ เดี๋ยวนะ หงุดหงิดละ หัวร้อนหัวร้อน gaming ละตอนนี้ แจมเยอะมาก แจมเยอะมาก สวัสดีครับถ้าเกิดบางทีแบบอ่านคอมเมนต์แล้วมันแบบเพิ่งเห็นคอมเมนต์น่ะเพราะมัน delay นะ คือมันแบบมัน delay มากอะ เนี่ย บุญเพิ่งเห็นข้อความที่ขึ้นว่าเพิ่งใครจะแฮ็กไอจีบุญเองอะ พี่บอยสวัสดีครับ มีคนจะแฮ็กไอจีบุญเฉยๆแต่น่าจะยากอยู่อะ ใช่ไหม ทำไมแฮ็กแต่นักแสดงด้ายแดงแปลกมากบุญก็งงเหมือนกันคือ 2-3 เดือนที่ผ่านมาคือนักแสดงด้ายแดงคือโดนแบบจะแฮ็กไอจีแบบหลายคนมากอะ ดักตีเลย เอาจริงตั้งกี้มันขึ้นไอ้นี่มาอยู่อะ มันขึ้นที่อยู่มาอยู่อะ อยากจะแบบแคปแล้วลงไอจีอะ ตามไปถึงบ้านอะ มันไส้มาก ชินเจ้าฮะ